ยาย
จ้า
เป็นจั่งใด เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
มันแล้งเนาะ
แล้งมันแห้ง
มันแล้งมันแห้ง ปาด ยายสม
จ้า
ห้วย มีหมอยอยู่ตัวนี่เนาะ
มันก็มีอยู่นั่นล่ะ
คือปล่อยมันคักแน่แท้
เอ้า
บ่หดน้ำแน่เตี้ย
หดแต่ยามอาบน้ำจ่อย
เอ้า จั่งยามมื้อเช้านี่ก็บ่หดมันแน่ติหมอยอ่ะ
บ่ได้หดแล้ว
เอ้า มันสิดกบ่
ดกอยู่เด้ล่ะ
ดก มันคือดกหม่องเดียว มันคือบ่ดกหม่องอื่นนำแหน่
<laughs> ดกหม่องอื่นก็ดกอยู่ เอ้า เป็นหยังคือย่างนำแต่หมอยแท้
หม่องอื่นมันบ่มีน่ะนะ
เอ้า อีห่านี่หมอยไผหมอยมันนี่ มันมาย่างนำกูเฮ็ดหยัง กูหนีดอก
แม่มัน มันเข้าใจคนละหมอยบ่ อีนางสม โอ้ย หาขัวมึงเอ้ย โอ้ย กูเว้าเรื่องหมอยก็พอ